สวัสดีครับวันนี้รุ่งครับนะครับพามาดูที่ดิน ตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองนครนายกเมืองมรดกธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตกวังตะไคร้เขื่อนขุนด่านปราการชนเอ่ยนะครับวัดหลวงพ่อปากแดงอะไรต่างๆนะครับที่อำเภอเมืองนครนายกนะครับ ที่แปลงนี้เราแบ่งแปลงไว้แล้วนะครับแบ่งแปลงไว้แล้วแปลงละ200ตารางวานะครับ เดี๋ยวรุ่งพาไปดูที่ดินกันที่ดินในโครงการวังกระโจมเนี่ยเดี๋ยวเราจะจัดแคมเปญจัดโปรโมชั่นเพียงวันเดียวนะครับเงื่อนไขพิเศษราคาพิเศษโปรโมชั่นพิเศษวันที่5ธันวานี้เท่านั้นนะครับเฉพาะวันที่5ธันวานี้เท่านั้นเพียง25แปลงสุดท้ายนี้นะครับ ที่ดินในโครงการวังกระโจมเนี่ย ทุกแปลงนะครับติดถนนในโครงการกว้าง9เมตรเลยที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับริบๆเนี่ยนะครับ ถนนกว้าง9เมตรเลยนะครับน้ำไฟทางโครงการเราจะจัดการให้ในเร็ววันนี้นะครับในโดยประมาณก็ประมาณสักปีกว่าๆนะครับปีเศษนะครับแล้วก็ แบ่งแปลงไว้แล้ว200ตารางวาเดี๋ยวรุ่งครับพาไปดูที่ดินแล้วก็ฟังเงื่อนไขและโปรโมชั่นพิเศษกันนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับผมเชิญครับ นี่ครับที่ดิน ถนนในโครงการเนี่ยกว้าง9เมตรเลยแล้วที่ท่านเห็นอยู่นั้นคือถนน หน้าโครงการนะครับเป็นถนนคอนกรีตกว้าง4เมตรแต่เราจะขยายทางเข้าออกให้เป็น10เมตรเลยนะครับขยายแน่นอนครับเป็น10เมตรทำแนวเขตขยายไปแล้วน้ำไฟน้ำประปาและไฟฟ้าเนี่ยผ่านหน้าโครงการหมดแล้วนะครับแล้วก็ทางเราก็จะ เขาเรียกว่าดำเนินการผ่านหน้าแปลงทุกแปลงตามถนนเนี่ยนะครับให้ทุกแปลงเลยนะครับแต่ต้องรอระยะเวลานิดนึงเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ดินกันนะครับที่ดินแบ่งแปลงไว้นะครับแปลงละ200ตารางวานะครับแปลงละ200ตารางวานี่ครับ แล้วก็ด้านหลังแปลงนะครับ แปลง200ตารางวาหน้ากว้าง20 คูณ 40 เมตรโดยประมาณนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูหลังแปลงกันเนาะหลังแปลงเนี่ยก็เราจะทำร่องน้ำนะครับร่องน้ำเนี่ยจะเป็นร่องน้ำใช้ร่วมกันหรือว่าร่องน้ำสาธารณะนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองนครนายกเดินทางจากกรุงเทพสะดวกมากนะครับ จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาถึงที่เนี่ยก็ประมาณ70 กิโลโดยประมาณเนาะครับแล้วก็ตรงมาอย่างเดียวเลยจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตวิ่งถนน305หรือว่าถนนรังสิตนครนายกเนี่ยตรงมาอย่างเดียวเลยมุ่งหน้าสู่ จังหวัดนครนายกนะครับพอมาเจอแยกสามสาวเนี่ยก็จะตรงมาอีกสักประมาณสัก4กิโลก็จะถึงที่ดินแปลงนี้นี่นะครับนี่นะครับด้านหลังแปลงก็จะมีร่องน้ำนะครับน้ำใสใจจริงใจเย็นมากนะครับนี่ครับ นี่คือร่องน้ำหลังแปลงนะครับสวยงามมากนะครับนี่ เราดูเราชมกัน นี่ครับ แล้วแปลงนี้ก็จะเห็นวิวเขาใหญ่ลิบๆนั่นครับ วิวเขาใหญ่แน่นอนครับนี่ครับ30 กว่ากิโล35 กิโลไม่เกินก็จะถึงเขาใหญ่นะครับเดินทางท่องเที่ยวเขาใหญ่ก็ประมาณสัก40 กิโลนะครับนี่ เรายืนอยู่หลังแปลงนะครับหลังแปลงก็จะมีร่องน้ำนะครับโซนนี้โซนที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยคือโซน F นะครับ โซน E ขอไปโซน E เนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยเรามี127 ไร่ทั้งโครงการวังกระโจม127 ไร่เฟสที่ 1 เราขายชั่วโมงกว่าๆก็หมดนะครับ40 กว่าแปลงนะครับนี่เฟสที่ 2 เปิดอีกแล้วนะครับ35 แปลงตอนนี้ว่างอยู่25 แปลงสุดท้ายเราจะจัดแคมเปญจัดโปรโมชั่นพิเศษในวันที่ 5 ธันวานี้ด้วยเงื่อนไขที่ว่าวางดาวต่ำนะครับวางดาวเพียง 50,000 ท่านเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินทันทีแล้วก็ผ่อนกับทางเราได้60 เดือน 60 งวดนะครับแล้วพิเศษอีกนะครับเฉพาะวันที่ 5 นี้นะครับ25 แปลงนี้เท่านั้นท่านจะได้รับ การผ่อนแบบปลอดดอกเบี้ย60 เดือนเอ้ยไม่ใช่60 เดือนต้องขออภัย6 เดือนนะครับปลอดดอกเบี้ย6 เดือนแต่เราให้ผ่อนยาวๆไปถึง5 ปีหรือ60 เดือนนะครับ ด้านหลังโครงการนะครับที่ท่านเห็นนู่นลิบๆดูกันหลังโครงการก็จะมีบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้หน้าแล้งนะครับหรือสำรองน้ำไว้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ นี่ครับสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับ ว่างเพียง25 แปลงสำหรับท่านที่ อยากได้ท่านที่ต้องการนะครับทักมา inbox มาได้เลยรุ่งครับจัดให้วิวเขาใหญ่ลิบๆนู่นเลยนะครับ เงื่อนไขพิเศษแบบนี้หายากนะครับสนใจทักมา inbox มาได้เลยรุ่งครับจัดให้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพจ Facebook ที่ดินถูกทำเลดี159หรือติดตามทางช่อง YouTube นะครับฝากกดกระดิ่งนะครับกดติดตาม Subscribe ที่ YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดี159เช่นกันนะครับเราจะสรรหาที่ดินถูกๆทำเลดีๆแบบนี้มาเสิร์ฟถึงมือท่านเลยนะครับผมรุ่งครับจัดให้ขอบคุณครับสวัสดีครับ